สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงอุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปชมพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ กับคุณไทยไทม์เที่ยวทั่วไทยครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะครับ ในช่วงที่เราเดินเข้าไปนะครับ เรามาชมบรรยากาศนะครับ บริเวณทางอุทยานกันนะครับ ซึ่งมีพระฤาษีองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีในจุดต่างๆ ก็จะมี จุดที่ทำบุญนะครับ เราเข้าไปชมข้างในกันเลยครับ บริเวณข้างในนะครับก็จะมีรูปยันของพระฤาษีนะครับ ที่อยู่ด้าน ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ พอเราเข้าเข้าเข้าไปเราก็จะมี ธูปเทียนดอกไม้นะครับ ไว้สักการะ หลวงปู่ พระฤาษีของเรานะครับ หลวงปู่ของเรานะครับ อยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ชื่อหลวงปู่นารอดนะครับ ซึ่งเป็นหลวงปู่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ นี่ครับรูปหลวงปู่ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราไหว้หลวงปู่เสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะมาสักการะในจุดอื่นๆของบริเวณวัด เช่นท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ แล้วก็ เราก็ชมบริเวณทางวัดและสามารถที่จะทำบุญตามจุดต่างๆของวัด แนะนำมาที่วัดหรืออุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกับคุณชัยธรรมเที่ยวทั่วไทยขอบคุณครับ